สวัสดีค่ะ Sora Reader นะคะ ในคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปลองเล่นดูนะ หลังจากที่เราได้ตัว Boox Tab Ultra C มานะคะ ส่วนหนึ่งที่ไม่ค่อยได้ใช้เลยสำหรับอุปกรณ์ชิ้นนี้นะ ก็คืออันนี้ <laughs> กล้องนะคะ กล้องของเขานี่คือแบบไม่ได้ใช้เลยอะ่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้ค่อนข้างว่างนะคะ เราก็เลยคิดว่าจะเอาตัว Boox Tab Ultra C เนี่ยไปลองถ่ายรูปเล่นดูค่ะ เออ คือแบบอยากจะทำให้มันแบบเต็มประสิทธิภาพมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะ ไปดูว่าถ้านอกเหนือจากการที่เราจะใช้ในการสแกนเอกสารแล้วเนี่ย เราจะใช้ถ่ายรูปอื่นๆนะคะ มันจะ work หรือเปล่านะคะ ก็ไปลองดูกันค่ะ
Me, I'd rather disappear.
ในการถ่ายรูปด้วยการใช้เครื่องตัวนี้นะคะ เขาจะไม่มีตรงกล้องให้เรากดนะ เพราะนั้นเราต้องไปเลือกที่ Scan Document นะคะ
Make your mind there.
พอกดเข้าไปแล้วก็ไปที่ New Scan นะคะ แล้วก็ตั้งชื่อโฟลเดอร์ที่เราจะทำสักหน่อยหนึ่งค่ะ จากนั้นก็จะโผล่มาหน้าที่จะให้เราถ่ายนะคะ ก็เลือกมุมที่เราจะถ่ายได้เลยค่ะ วันนี้เราก็ไม่ได้ออกไปไหนนะคะ ก็ตั้งใจว่าจะทดลองถ่ายแถวๆบ้านเรานี้แหละค่ะ ก็จะมีมุมในบ้านบ้าง นอกบ้านบ้างนะคะ พอดีว่าที่บ้านเป็นบ้านสวนเนาะ ก็เลยจะมีแบบเออต้นไม้เยอะนิดนึง <laughs> ก็นี่แหละถ่ายต้นไม้ใบหญ้าไปแล้วกันเนาะ ด้วยความที่เจ้าตัวนี้เป็นหน้าจอ e-ink นะคะ เขาก็จะแสดงผลเป็นสีซีดๆแบบนี้นะคะ แต่ถ้า export ไฟล์ออกไปแล้วก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ สวยเหมือนกันนะเนี่ย
Try to run. Look away, don't look at me.
นางแบบมาแล้ว
I'm not who I thought I'd be. Yes, I know that it's enough. Still, I fight and self-destruct. When you feel like a burden, let somebody take it. When you feel like a burden, let somebody take it all. All my life I've been someone, been someone, been someone, and from them I have tried to run, tried to run, tried to run. It was never that far away. Are we different or still the same?
It was never that far away. I was never that far. All my life I've been someone, been someone, been someone, and from them I have tried to run, tried to run, tried to run. All my life I've been someone, been someone, been someone, and from them I have tried to run, tried to run, tried to run.
Waking up in the flower bed, the sun is up, table set, we eat and drink. Body and bread, blood and wine, there's a time to live, time to die, and a time to be. Slow down and listen for a heartbeat. With everything in motion. Say a word, hold a hand. Life is not the sum of what we plan, but the in-between. This miracle of human life and the body and time that we occupy, it is all together sacred. Slow down and listen for a heartbeat. With everything in motion. Oh, here now, see the beauty that's woven in every single moment. La da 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 da, la da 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 da.
La da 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 da. La da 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 da. Tomorrow's still a mystery. Don't worry about what you wear or eat. Just stop and smell the roses. Nothing here is guaranteed, but the love surrounding you and me, it will hold us together. Slow down
ให้รู้ว่ามันซูมได้นะ
and listen for a heartbeat.
แต่ว่าแบบ แน่ไหม แล้วก็ได้แต่ว่าภาพมันก็จะแบบแตกๆนิด
Leave everything in motion.
นึง คือมันในกล้องมันเห็นชัดไหมว่ามันซูมได้ เห็นเห็น
Oh, here now.
อืม
See the beauty that's woven in every single moment.
อ่ะก็เอาก็ได้
Mm. In every single moment.
ถ้าเราพอใจเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็กด next step ได้เลยค่ะ หลังจากที่กด next step ไปนะคะ
Slow
เขาก็จะโชว์ว่าเราถ่ายไปทั้งหมดกี่รูป และแต่ละรูปเป็นยังไงบ้างนะคะ สำหรับการ export ไฟล์แบบนี้นะคะ เราจะได้ไฟล์เป็นไฟล์เดียวที่ต่อเนื่องกันยาวๆเลยนะคะ แล้วเราค่อยเอามาตัดเอาค่ะ
motion.
แต่ถ้าใครไม่อยากจะได้ไฟล์ยาวๆไฟล์เดียวแบบนี้นะคะ ให้ถ่ายไปทีละรูปนะคะ แล้วก็กดเซฟทีละรูปค่ะ ของเรามันเป็นไฟล์ยาวไฟล์เดียวนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาในการ process นะคะ ก็จะยาวนิดนึงค่ะ ใช้เวลานานมากเป็น สามถึงห้า นาทีเลยนะคะ คือแบบรอแล้วรอแล้วเต้นรอแล้วก็ยังไม่ <laughs> ไม่เสร็จนะคะเนี่ย มันคงหลายรูปอะ ยังไม่เสร็จสักที
Life has been crazy, just wanna be okay. How can I pick up the pieces when everything breaks? With every day, I'm getting older, I feel the weight up on my shoulders. I'm strong enough, I'll rise.
เมื่อ process เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็แชร์ได้เลยค่ะ จะเลือกแชร์เป็น คิว อาร์ code ก็ได้นะคะ หรือว่าแชร์ด้วยวิธีอื่นๆก็ได้ค่ะ พอเราก็เลือกเป็น คิว อาร์ code นะคะ แต่ถ้าใครแบบถ่ายรูปนานอ่ะ เขาก็จะใช้เวลา process คิว อาร์ code ก็นานเหมือนกันนะคะ เออ พอเราเลือกเป็น คิว อาร์ code แล้วก็เอาโทรศัพท์มาจ่อไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็กดเข้าไปเลยค่ะ นี่พอรูปมันนาน พอรูปมันเยอะมันก็จะนานนิดนึงเนาะ
Gonna be, I think I'm gonna be me.
ลักษณะของรูปที่ได้นะคะสำหรับเราเราว่าพอใจมากเลยนะ สวยงามนะคะ คือดูในหน้าจอโทรศัพท์ก็คือแบบสีคมชัดดีนะคะ แต่ว่าพอเอาออกมาที่คอมพิวเตอร์นะคะ สีก็จะ drop ลงนิดนึงค่ะ เออ ก็คงขึ้นอยู่กับว่าหน้าจอของแต่ละคนแสดงผลยังไงเนาะ
I'm gonna find my way with Every day I'm getting older, I feel the weight
ถ้าใครไม่แชร์ด้วย คิว อาร์ Code นะคะ ก็มีวิธีแชร์อื่นๆนะคะ ก็คือเราจะส่งใน Messenger ก็ได้นะคะ ส่งใน Facebook นะคะ ใน Drive ในอีเมลได้หมดเลยนะคะ เพียงแต่ว่าขนาดไฟล์มันอาจจะใหญ่ไปนิดนึงนะคะ ไฟล์ที่ถูกส่งไปก็อาจจะถูกลดขนาดลงค่ะ เป็นไงกันบ้างคะ เพื่อนๆชอบกันไหมเอ่ย สำหรับเราเราว่าแค่มองในจอ e-reader ตัวนี้มันก็แบบสีสวยดีนะ ดูเป็นแบบหนังสือพิมพ์อะไรอย่างเงี้ย เออ ก็สวยดีนะคะ แต่พอส่งออกไปมันก็สวยไปอีกแบบหนึ่งค่ะ สไตล์ภาพมันจะเหมือนกับเก่าๆเนาะ เหมือนกล้องถ่ายรูปสมัยก่อนนะคะ ก็ถือว่าไม่ขี้เหร่เลยนะคะ <laughs> สำหรับใครที่มีตัว e-reader ที่มีกล้องมาด้วยนะคะ แล้วก็เฮ้ยรู้สึกว่าใช้ไม่คุ้มอ่ะ จะลองเอามาถ่ายเล่นดูก็ได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็คงประมาณนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่อยู่ด้วยกันมาจนจบคลิปค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ
I think I'm gonna be, I think I'm gonna be me. I know I gotta be me, me, me.